สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ตั้งแต่ 3 เดือนผ่านมาแล้ว คือยังไม่ได้ฝนตกเลยค่ะ อาจจะมีบ้างที่แบบว่ามีลมกระโชกมาค่ะ แต่ฝนแบบว่าเบาบางมากเลยค่ะ แต่มีก็แค่ลม แต่วันนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะทุกคน ดูสวนทุเรียนข้างหลังคือสดชื่นมากเลยค่ะ ฝนตกมากเลย ฝนตกเยอะมากเลยวันนี้ ดีใจมากเลยค่ะ พอดีน้ำในบ่อก็แห้งแล้วนะทุกคน 3 เดือนกว่าๆ ที่ฝนหยุดตก มาแต่ลมพายุ มาแต่ลมพายุ ฝนเบาๆ วันนี้คือเต็มที่เลยค่ะ ฝนตกเต็มที่เลยวันนี้ ดีใจมากเลย ต้นทุเรียนคือแบบว่าสดชื่นมากเลย ต้นไม้ใบหญ้าสดชื่นมากเลยทุกคน ดูทุกคน สดชื่นมากเลย กลัวว่าน้ำในบ่อมันจะแห้งอะ ถ้าน้ำในบ่อแห้งคือลำบากเลย ถ้าฝนแล้งนี่คือลำบาก โชคดีวันนี้ฝนตกหนักมากเลยทุกคน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ ทางบ้านฝนตกหรือว่าหน้าแล้งหรือยังไง ก็ช่วยเม้นบอกหน่อยนะคะทุกคน วันนี้ทางใต้ที่จังหวัดยะลาฝนตกหนักค่ะทุกคน อันนี้ค่อยๆ ซาลงแล้ว แต่ก็ยังตกอยู่ สวนทุเรียนของเราคือสดชื่นเลย มีต้นกล้วย ต้นมะละกอ ต้นลองกองมีอยู่สองสามต้น สดชื่นเลยทุกคน ฝนตกหนักแต่ตกไม่นานค่ะทุกคน ค่อยๆ ซาลงแล้ว ค่อยๆ ซาลงแล้ว ถ้าหากแบบว่าตกประมาณสักครึ่งชั่วโมง ตกหนักแบบนี้คือแบบว่า โอ้โห น้ำในบ่อคือมีโอกาสเต็มแน่ๆ ทุกคน แต่คือตกแป๊บเดียวอะ ไม่รู้ว่าน้ำในบ่อจะขึ้นหรือเปล่านะ แต่ก็ยังดีที่แบบว่าเห็นต้นไม้ใบหญ้าดูเขียวๆ ขึ้นมาบ้าง วันสองวันนี่แบบว่าแห้งเหี่ยวเลยอะ แห้งเหี่ยวเพราะร้อน แดดร้อนมากๆ ทุกคน อากาศก็ร้อน วันนี้คือแบบว่าสดชื่น สดชื่นมากเลยทีเดียว ค่ะทุกคน วันนี้ฝนหยุดตกแล้วค่ะ ตกแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ค่ะ วันนี้ฝนหยุดตกก็ขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ